สวัสดีครับวันนี้จะมา อันนี้ในสิ่งหากินแบบบ้านๆนะครับ ตอนนี้เลี้ยงผึ้งนะครับ เดือน 5ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ดูนะครับ สิ่งที่ไม่ให้รบกวน ผึ้งโดนรบกวนนะครับ เท่าที่เราจะทำได้เบื้องต้นนะครับผม ก็นี่ครับ พวกใบไม้นะครับ หรือว่าใบหญ้านะครับ ให้เอาออกครับผม โดยรอบบริเวณรังผึ้งนะครับ ให้เอาออกครับ อย่าเก็บไว้นะครับ เพราะมันจะทำให้มด หรือแมลงนะครับ ที่เป็นศัตรูของผึ้งนะครับมดเช่นมดแดงนะครับ ตัวฉกาจเลยครับ ให้เอาออกครับผม เอาออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตรงเสานะครับ นี่นะครับ ผมแนะนำให้เอาผ้า ชุบ น้ำมันเครื่องนะครับ ผ้าชุบน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มาพันไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดของใครที่ทำแบบเป็นโถน้ำได้ก็ดีครับผม ส่วนด้านล่างนี่ครับ ใส่น้ำก็ได้ครับผมใส่ ถ้ามีเวลาก็ใส่น้ำดีกว่าครับผม เพราะว่าช่วงเดือน 5นี่ผึ้ง จะมาเอาน้ำครับผม ต้องการน้ำด้วยนะครับ เพื่อไปเลี้ยงลูกนะครับ ถ้าให้ดีถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ใส่น้ำมันเครื่องดีกว่าครับ อันนี้ของผมไม่มีเวลาครับผม <laughs> กลับมา1 ปีจะ1 ครั้งนะครับ มาดู บ้างๆเป็นครั้งคราวนะครับ นี่ครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับกิ่งไม้นะครับนี่ ต้องเอาออกให้หมดนะครับ อย่าเก็บไว้ครับผม ให้เอาออกนะครับ นี่นะครับ ให้อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ให้ดีที่สุดครับผม อย่าให้มีอะไรมา สามารถเชื่อมต่อกับรังผึ้งได้ครับนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มดแดงครับผมมันจะต่อตัวครับผม ถ้าเกิดน้ำผึ้งเราเยอะนะครับ มันจะหอมครับ มดแดงก็จะต่อตัวลงมาครับผม แล้วก็ลงมาทำลายรังผึ้งเรานะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับ ให้ฟันออกให้หมดครับผม โดยรอบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นปาล์มนะครับ ไม่ว่ากิ่งหรือใบอะไรนะครับ ก็ ให้เอาออกให้หมดครับผม อย่าให้มีแนวโน้มที่จะมาทำให้ ทำลายรังผึ้งเรานะครับ เพราะว่ากว่าจะได้มากว่าจะผึ้งแต่ละคนนี่ ยิ่งมือใหม่นะครับ เวลาล่อผึ้งนะครับ ต้องใช้เวลาครับผมกว่าจะเรียนรู้นะครับ กว่าผึ้งจะเข้าแต่ละรังนะครับ ต้องใช้เวลาครับผม แต่ถ้าเกิดมาอยู่แล้วนะครับหนึ่งรังนะครับ ต่อไปก็จะมาอยู่เรื่อยๆครับผม เป็น2 3 4 5เยอะจนโอ้โห ทำรังวางกันไม่ไหวแล้วครับ ผมว่านะครับ อันนี้ของผมตอนแรกมาวางไว้แค่2-3รังครับผม แล้วก็ เอาผึ้งจากชายคาบ้านนะครับ มาใส่นะครับ มาใส่ไว้ ให้มันสำรวจรัง แล้วก็พอถึงเวลาแยกมันก็จะมาครับผม มา ในรังมารังที่ มันเคยมานะครับ อันดับแรกเลยครับ มันการตัดสินใจมันจะดีมากครับ แล้วก็จะทำให้ ผึ้งตัวอื่นนะครับ เมื่อผึ้งรังแรกมาอยู่กับผึ้งตัวอื่น มีการสัญจรนะครับ เหมือนเครื่องบินครับบินไปบินมาเยอะครับผม มีการสัญจรผึ้ง ด้วยกันมันก็เห็นนะครับ มันก็เลยแถวนี้น่าจะโอเคธรรมชาติโอเคก็เลย ส่งผึ้งงานมาสำรวจในอาณาบริเวณแถวนี้ครับผม เมื่อเจอถูกใจก็จะมาเรื่อยๆครับผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ผึ้งที่เราเลี้ยงไว้ถ้าเกิดแยกรังมันก็จะ อยู่ในรังของเราครับผม บริเวณรังที่เราได้วางไว้นะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดที่มีความคิดเห็นอะไรต้องการไม่เข้าใจตรงไหนก็ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ทางช่องอันนี้แน่จริงหากินแบบบ้านๆ Channel นะครับผม และสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ